สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาทำหมูสามชั้นต้มเค็มนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ จะเป็นน้ำตาลนะคะ จะมีขิง มีกระเทียม มีผักชี มีเกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ จะเป็นซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาหมูหมูสามชั้นมาหั่นนะคะ แล้ว เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ก็จะได้หมูสามชั้นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เราต้องหั่นให้เขาใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราต้มไปแล้วเขาจะหดนะคะ ขิงนี่พี่หอมล้างสะอาดแล้วนะ แต่พี่หอมจะไม่ปอกเปลือกนะคะ จะเอาทั้งเปลือกเขาด้วย ก็จะได้แล้วนะคะ ขิง เดี๋ยวเราจะมาโขลกนี่นะคะ รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะ นี่เป็นพริกไทยขวดนะคะ แต่พริกไทยยี่ห้อนี้เขาเป็นพริกไทยแท้นะคะ เป็นพริกไทยป่น เพราะว่า พี่หอมวันนี้ไม่มีพริกไทยเม็ดนะคะ จะใส่ลงไปเลย ฉุน ใส่พริกไทยลงไปจะได้ไม่กระเด็นนะคะ เดี๋ยวจะต้มหมูนะคะ เราจะเอาหมูมาต้มสักประมาณห้านาที นี่ก็เราก็ต้มมาห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นเลยนะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่เราต้มไว้ จากนั้นเราจะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะมาผัดเนี่ยค่ะสามเกลือนะคะ จะผัดให้หอมๆนะคะ พอเขาหอมดีแล้วนะคะ จะใส่น้ำตาลนะคะ จะเอาน้ำตาลลงไปผัดด้วยเลย น้ำตาลนี่เราใส่ไม่เยอะนะคะ ตอนนี้พี่หอมจะใส่หมูแล้วนะคะ หมูสามชั้นที่เราต้มไว้อะ เราจะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำนี่ก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบ ใครชอบสีเข้มมากก็ใส่มากนะ ใส่ขิงลงไปผัดด้วยเลยนะคะ จะหอมมากเลย จากนั้นจะเติมน้ำนะคะ จะเติมน้ำให้เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวหมูนะคะ หมูนี่ค่ะ เราจะเคี่ยวให้เขาเปื่อยเลยนะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนี่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะ นี่นะ พี่หอมก็เคี่ยวมาสี่สิบนาทีแล้ว เนี่ยน้ำก็งวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสามชั้นต้มเค็มนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ